สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะคะ คิดว่าหลายคนคงเคยเข้าไปใช้บริการในการดาวน์โหลดหรืออัปโหลดไฟล์บน 4shared กันมาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่เข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลดเนี่ยก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกของ 4shared เว็บไซต์แชร์ไฟล์แห่งนี้นะคะ นอกจากนั้นในการดาวน์โหลดทุกครั้งเนี่ย มันจะต้องเสียเวลาในการรอเวลาที่จะ ดาวน์โหลดนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงหงุดหงิดกับบริการแบบนี้แต่ทว่าเขาก็ได้ผลประโยชน์จากการโฆษณาเนาะเราใช้ของฟรีบางทีก็ต้องมีการอดทนกันบ้างแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากจะอดทนรอเวลาแบบนี้นะคะวันนี้นำเทคนิคง่ายๆนะคะในการดาวน์โหลดไฟล์จาก 4shared ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเอกสารหรือว่า ไฟล์ซอฟต์แวร์ต่างๆไฟล์ภาพถ่ายเหล่านี้ที่สามารถดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ 4shared แห่งนี้โดยที่ไม่ต้องรอเวลาให้เสียเวลาค่ะตามมาทางนี้เลยค่ะวิธีการนะคะ อย่างเช่นดิฉันยกตัวอย่างว่าดิฉันอยากจะดาวน์โหลด ไฟล์นี้แล้วกันไฟล์นี้ก็ฝากไว้ที่ 4shared นะคะ ชื่อที่ URL นี้ค่ะ นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะดาวน์โหลดก็ต้องมาคลิกที่นี่ใช่ไหมคะเราเริ่มต้นก็จะคลิกที่ดาวน์โหลด แล้วก็จะมี pop-up เด้งโอ้น่ารำคาญตรงนี้ปิดได้เลยค่ะ ที่หน้านี้นะคะก็จะมีเวลาที่รอที่จะใช้ในการดาวน์โหลดไฟล์ 20 วินาที ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไร 20 วินาทีมันก็ไม่นาน แต่เกิดว่าช่วงเวลาเร่งด่วนอาจจะหงุดหงิดบ้างนะคะ เอาละ เมื่อเรามาถึงหน้านี้นะคะ ถ้าไม่อยากรอเวลาให้ใช้วิธีนี้ค่ะ ที่ฉันใช้แล้วได้ผลจริงนะคะ คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ เอาไปแทรกใน URL ที่คุณกำลังต้องการดาวน์โหลดเมื่อกี้ ตรงนี้นะคะ ลบออก แล้วก็ แทรกลงไป Ctrl V นะ URL ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ http//4 server.info download แล้วก็จะมาต่อ URL จริงๆตัวนี้นะคะ แค่แทรก URL ตรงนี้นะคะ ก็ปึ๊บ หลังจากนั้นก็กด enter ค่ะ หน้าเพจก็จะตรงมาที่นี่เป็นลิงก์ โดยตรงนะคะ คลิกที่นี่ค่ะ ชื่อไฟล์นะคะ unit 12 ปึ๊บ นะเพียงเท่านี้ก็จะได้ไฟล์ที่ต้องการจาก 4shared โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งรอในการดาวน์โหลดนะคะ ค่ะ เรียบร้อยใช้ได้ละ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย เพียงแค่แทรก URL ตรงนี้นะคะ ก็ ง่ายใช่ไหมคะทดลองเอาไปใช้งานกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์บ้าง อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ